โอเค
กดกดแล้วนะคะ เอาเลยไหม เปรมเป็นยังไงบ้างคะกับการที่ได้รับบทในเรื่องนี้
อ๋อก็อย่างแรกเลยคือดีใจมากครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่เอ่อมีการเรียก casting ผมได้อ่านบทตัวเรื่อง The Box เนี่ยครับคือผมเองรู้สึกสนใจคือในเรื่องมันน่าเล่นมากๆแล้วมันมีปมหลายอย่างแล้วแบบเอ้ยมันมันเป็นการแบบทดสอบฝีมือการแสดงเราอย่างหนึ่งพอเราไป cast ปุ๊บเสร็จปุ๊บได้เล่น ดีใจแล้วนะแต่พอมาเจอพี่ๆแล้วก็ทีมงานทุกคนวันนี้โอ้โหมีนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีความสามารถมากๆก็ยิ่งดีใจเข้าไปอีกแล้วก็อยากอยากเปิดกล้องแล้วครับอยากอยากเล่นกับพี่ๆแล้วครับ
ได้อ่านบทไปประมาณไหนแล้วไหมคะ
ก็จริงๆได้อ่านตัวเรื่องย่อครับผมแล้วก็ตัวเอ่อเรื่องย่อครับใช่อ่านไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ตดบทตัวเต็มยังไม่ได้อ่านครับ
แล้วจากเรื่องย่อมีส่วนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยมีความท้าทายหรือความกังวลเกี่ยวกับบทที่ได้รับไหมคะ
จริงๆด้วยด้วยด้วยเขาเรียกว่าเอ่อ ธีมของเรื่องมันเป็นแนวระทึกขวัญอยู่แล้วเนาะก็มันคือมันน่าสนใจอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นปริศนาการไขปริศนาอย่างเราอ่านเรื่องย่อเองเราเขาปิดปิดแบบปลายเปิดไว้ว่าเฮ้ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคำตอบเป็นไงใช่ว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อมันจะดำเนินยังไงต่อเพราะเรื่องมันมาถึงจุดนี้แล้ว เออมันจะเป็นยังไงต่อเราก็อยากรู้ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
แล้วรู้สึกแตกต่างกับงานที่ได้รับมากน้อยขนาดไหนคะ
เอ่อแตกต่างแตกต่างมากๆครับผมปกติผมเองก็จะ เอ่อทำงานแบบว่า ไม่ค่อยได้มาเล่นละครนอกบ้านเท่าไรใช่ไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไรนานๆทีจะได้มาเล่นครับผมแล้ว ถ้าถามถึงว่าก็จริงๆมันก็เป็นการท้าทายความสามารถของเราในการที่เรามาทำงานกับคนอื่นเยอะๆเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ทั้งเรื่องบทแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเล่นเป็นตัวนำของเรื่องเรื่องนี้ด้วยก็ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องยาก พอสมควรครับผม
แล้วก็อาจจะเปิดกล้องอะค่ะต้องมีการเตรียมตัวแบบอะไรมากมายขนาดไหน
เอ่อจริงมีแน่นอนครับผมน่าจะมีการเวิร์กช็อปเรียนการแสดงแล้วก็มีการ read through บทกับเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นด้วยครับใช่เราจะมีการเตรียมตัวก่อนเปิดกล้องอยู่แล้ว
แล้วนอกจากผลงานชิ้นนี้ยังมีผลงานไหนให้ติดตามต่อไหมคะ
เอ่อตอนนี้ก็มีเอ่อเชือกป่านครับผมที่กำลัง on air อยู่ครับใช่ครับก็ตอนนี้มีเรื่องเดียวแล้วก็เดี๋ยวรอเรื่องนี้ครับผม The Box
แล้วนอกจากผลงานซีรีส์อะคะ fan meeting หรือว่าผลงานอื่นๆจะมีมาให้ชมไหมคะ
เอ่อ fan meeting ตอนนี้ยังไม่ไม่น่ามีครับเพราะว่าเราก็ตอนนี้เป็นช่วงที่ กำลังถ่ายทำเชือกป่านอีกเรื่องหนึ่งอยู่ด้วยครับผมช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีเวลาไป fan meeting เท่าไรครับ
อยากให้แฟนฝากผลงานชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นอื่นๆหน่อย
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมติดตามซีรีส์ The Box กล่องหลอนซ่อนตายด้วยนะครับบอกเลยว่าเนื้อเรื่องคืออย่างที่ทุกคนพูดมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อจิตใจมนุษย์ความเป็นมนุษย์ของทุกคนมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีอยากให้ทุกคนดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงใครจะเป็นฆาตกรและใครตายมาร่วมไขปริศนาไปด้วยกันครับผมกับ The Box กล่องหลอนซ่อนตายฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีผลงานก็คือเชือกป่านครับผมที่กำลัง on air อยู่ก็สามารถไปดูได้นะครับผม
On air เมื่อไหร่คะ
อะไรนะครับ
ทราบไหมคะว่า on air
เอ่อยังไม่ทราบวันที่ชัวร์ครับ
ปีหน้าค่ะปีหน้า
อ่า สามอะไรฮะก็ on air เมื่อไหร่ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าครับผมเพราะว่าเราจะเปิดกล้องเดือนมกราแล้วไม่นานครับไม่นาน
นะคะโอเคขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้อง Prem รอแป๊บนะคะ ด้านด้านโน้นกัน insert ใช่ไหม พี่จะเอาไมค์รวมกับใครมาอีก